สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานหายไปวันหนึ่งเลยนะ จริงวันนี้ก็เกือบจะวันแล้วนะ นี่จะ6 โมงเย็นแล้ว อย่าว่ากันนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะช่วงนี้นะครับ ช่องของโอ๊ตออนไลน์นะครับ มีการดูเพิ่มขึ้นถึงประมาณโดยเฉลี่ยแล้วถึง 945 นะฮะแล้วก็เวลานี้ก็คือดูมากขึ้นนะครับ ถึง 91 ชั่วโมงโดยเวลาโดยเฉลี่ยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะและจะจีมากเลยนะฮะเพื่อนๆช่วย Subscribe นะครับนี่ก็จะมีข้อมูลบอกผู้ชมด้วยนะ ขอพูดเกริ่นหน่อยนะครับ นี่นะฮะจะมีบอกผู้ชมนะฮะว่า เนี่ยที่ติดตามนะฮะครึ่งๆแล้ว สมัยก่อนสถิติน้อยกว่านี้เยอะนะครับ แต่ยังมีเยอะเลยนะฮะที่ยังไม่ได้กดกระดิ่ง ตรงนี้น้อยมากเลยยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ Subscribe แล้วนะกดกระดิ่งหน่อยนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับจัดทำโดย oatonline.com นะฮะเว็บไซต์นะฮะสถาบันที่สอน eBay Amazon นะครับช่วงนี้ปรับเป็นเรียนทางออนไลน์นะฮะสอนตัวฮะหรือจะแบบประหยัดหน่อยราคาคอร์สแบบประหยัดดูคลิปวิดีโอก็ได้ แล้วก็ตอนนี้จะปั้นแบบ คอร์สที่นะฮะแต่ในเดือนแรกเนี่ยด้วย eBay เนี่ย limit มันลงได้แค่ 10 ชิ้น สมัครใหม่มันจะลงได้แค่ 10 ชิ้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลงแบบถูกวิธีเนี่ยเราจะทำให้เลยมีรายได้วันละ1,000 บาท หรือเดือนละ 30,000 บาททีเดียวนะครับไม่ใช่รายได้สิกำไรนะฮะแต่ตอนนี้ยุคนี้ eBay เนี่ยเขาต้องจ่าย VAT ให้กับสรรพากรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะฮะเอามาจ่ายภาษีด้วยแนะนำนะ สมมติเดือนนี้กำไร 30,000นะสมมตินะหักไปเลย15,000เผื่อไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปคำนวณภาษีมันมีเงินเหลือเก็บแล้วด้วย แต่เอา 15,000เนี่ยมาใช้จ่ายนะฮะแล้วก็เก็บเผื่อไว้ตรงเนี้ย15,000จริงๆมันไม่ถึงหรอกจริงๆมันแค่ 30% ถ้าเกิดคุณมี กำไรเป็นล้านล้านนะก็จะเสียภาษีแค่ 30% แต่มันจะมีเกี่ยวกับเรื่อง VAT อะไรขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น แบ่งเงินเก็บไว้ก้อนหนึ่งครึ่งครึ่งเลยนะครับเผื่อไปเสียภาษีนะครับ อ่ะก็คอร์สสอนeBay Amazon ออนไลน์ก็ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ติดต่อ 0661599399 นะครับ หรือ Line แอดนะครับ @oatonline คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาตรงนี้ได้เลยที่หน้าเว็บไซต์นะครับ หรือสแกน QR code ก็ได้อ่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ คลิปนี้ก็จะกลับมาหาสินค้าขายดีของ eBay อีกแล้วนะครับ เข้าเรื่องกันเลย ชิ้นนี้นะฮะขายได้ถึง 550 เหรียญนะครับ นี่จริงๆผมแคปไว้เมื่อวานนะ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะ อ่ะวันนี้ที่ผมอัดคลิปวันที่ 29 นะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย แล้วก็ช่วงเช้าของเมื่อวานมันจะประมาณ 26 เวลาที่อเมริกาเนี่ย มันประมาณ 5 ทุ่มนะฮะ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ แนะนำเพื่อนๆก่อนนะครับ มอเตอร์เนี่ยนะฮะเนี่ยอะไรให้เห็นว่าแบบแล้วกันนะ ชิ้นนี้ขายได้ถึงเท่าไหร่ฮะ550 เหรียญ 18,300 นะฮะ คนขายอยู่เชียงใหม่ มอเตอร์อะไรไปเดาเอาแล้วกันนะ ช่วงนี้ขอถ้าแนวนี้ขอเป็นเดาหน่อยนะครับ อ่ะ ชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นที่ 2 ครับ 135 เหรียญนะฮะใกล้ๆกันเลยนะฮะแต่ชิ้นนี้ผมภูมิใจมากนะครับ นี่เป็นงาน handmade นะครับทำไมผมภูมิใจนะฮะ ดูก่อนนะครับ เพราะว่าผู้ขายครับอยู่ระนอง อ๋อ อยู่ระนอง ขายงาน handmade ชิ้นนี้ได้ 4,500 แล้วผมจะบอกนะผมเจาะเข้าไปในร้านเขานะ งานแนวนี้ทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่า ยอดขายรวมๆของน้องผมไม่รู้เขาอายุเท่าไหร่แหละแต่รู้ว่าคนขายอยู่ระนองนะครับ เดือนหนึ่งหลายหมื่นบาทหรืออาจจะเป็นแสนเลยก็ได้ นี่คือความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าเกิดคุณสร้างสินค้าได้หรือจริงๆถ้าจะแนวแบบจริงๆมันขายได้หลายแนวนะแต่คนนี้ผมเชื่อว่าเขาศึกษาเองนะครับ เขา ขายของที่เขาเป็นอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเกิดถามว่าขายในเมืองไทยมันจะได้ราคานี้ไหมผมว่าไม่ถึงนะไม่ถึงครึ่งด้วยพูดตรงเลยเพราะคนไทยก็จะบอกเอ้ยทำไมแพงจังงานฝีมืองานทำมือไม่เห็นต้องลงทุนอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเราขายงาน handmade ให้กับฝรั่งเนี่ยเขาจะเห็นคุณค่ากับคำว่า handmade นะครับเพราะฉะนั้นมูลค่ามันถึงขายได้ถึง 4,500 บาทนะครับแล้วก็เนี่ยขายไปแล้ว3โซเฉพาะดีไซน์นี้ดีไซน์เดียวเนี่ยเขาทำออกมาเขาขายไปแล้ว10,000 กว่าบาทนะฮะ ถือว่าขายดีมากนะฮะแล้วก็ที่ผมภูมิใจเลยก็เป็นคนระนองเหมือนกันนะครับเป็นคนใต้เหมือนกัน ถือว่าภูมิใจมากนะครับ อ่ะ ขอขายของนิดนึงนะครับนี่เนื่องจาก เรานะฮะเห็นคนที่ทำ eBay แล้วมาเรียนกับผมที่เขารู้สึกยอดมันตก 3-4 หมื่นต่อเดือนนี่คือยอดตกของเขาแล้วนะแต่ก็มันจริงๆนะครับเพราะว่าการคันไก่ของกำไรประมาณ 20% น่ะตีไป 3-4 หมื่นก็ได้ เดือนละ 6,000 7,000 มันน้อยอ่ะคนนี้ก็คืออยู่จังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทยไม่ได้อยู่กรุงเทพนะฮะ แต่ถ้าเทียบเป็นกำไรแล้ว 6,000 ก็อยู่ไม่ได้ นะฮะนี่คือยอดขายแบบ เขาบอกนี่นะหลังจากทำแนะนำนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพที่มันชัดๆนะครับ เนี่ยดูก่อนนะของเขาบอก31วันล่าสุด 13,000 แต่เขาบอก last 90 day แปลว่าเราก็ลบไอ้31ไปก็คือประมาณ ลบไอ้31 10,000เนี่ยก็เหลือประมาณ 9,000 ถูกป่ะ 9,000 หัก2ไปก็คือประมาณ 3-4 หมื่น 40,000 นะครับ แต่หลังจากที่เขาได้เทคนิคผมก็ถามเขาให้แบบผมจะมารีวิวโหตอบแม่งโคตรสั้นเลย เทคนิคการขายของกับเทคนิคการทำ keyword ซึ่งเทคนิค keyword เนี่ยผมก็เพิ่งจะพูดไปในคลิปล่าสุดก่อนคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไปดูได้นะสำคัญมากๆคนนี้เขาพูดเลยว่าพอเขาเรียนไปปุ๊บเขาบอกเลย ไอ้ของใหม่ผมเข้าใจเรื่อง keyword ละและเขาจะไปแก้ keyword เดิมสิ่งที่มันได้คืออะไรรู้ป่ะเขาขาย eBay เนี่ยไอ้เดือนละ 40,000 เหรียญเนี่ย30,000 เหรียญ ไม่ใช่4,000 40,000 บาทประมาณ 3,000 เนี่ย 3,000 4,000 เนี่ย เขา ลงโฆษณา eBay เยอะมากซื้อ ad แต่หลังจากที่เข้าใจ keyword มากขึ้นทำ long tail keyword เป็นรู้ที่มาว่าควรจะเอาคำไหนนะฮะเขาลดการโฆษณาด้วยซ้ำนะ คือเสียเงินน่ะลดต้นทุนให้มันน้อยลงแต่สิ่งที่ได้คือขายมากขึ้นด้วยพอเข้าใจและทำ keyword ที่ถูกต้องกลายเป็นว่าพอเราทำ keyword ถูกต้องเสียเงินโฆษณาน้อยลงและได้รายได้เพิ่มขึ้นซะงั้นเลย ซึ่งทำให้31วันล่าสุดเพื่อนคนนี้ขายได้ 10,000 ดอลลาร์ 10,000 ดอลลาร์ตีไปก็ 2,000 เหรียญใช่ไหมครับ 2,000 เหรียญได้เงินเท่าไหร่ล่ะกำไรเน็ตๆไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้มั้ง นะก็1,000 เหรียญละ 30,000 เนี่ย 2,000 เหรียญนี่คือกำไรออกมาเลยก็คือ 60,000 บาทจากเมื่อกี้เราคำนวณประมาณว่าได้ตังกำไรของเก่าประมาณ 6,000 โหอย่างนี้อยู่เมืองไทยสบายนะ เดือนละ 60,000 มีเงินเก็บแต่ 60,000 นี่อย่าลืมต้องไปเก็บเผื่อไว้ด้วยก็ปั่นมาใช้ 30,000 อีก 30,000 เก็บไว้เผื่อเสียภาษีอะไรไป นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นฮะสำคัญมากเลยนะครับคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆไปดูจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนอกจาก keyword นะครับว่า3หัวข้อสำคัญทำยังไงให้สินค้าเราขายดีนะฮะ เดี๋ยวจะทำตามขึ้นด้วยเดี๋ยวจะคลิปเนี่ย keyword สำคัญแค่ไหนบางคนไม่เห็นภาพผมก็เลยทำคลิปนี้ให้คุณเข้าใจมากขึ้นเห็นแก่นแท้ของมันมากขึ้น นะครับแล้วถ้าเกิดคุณเห็นแก่นแท้ของมันนะ รับรองเลยว่า ชอบแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมขอคือเพื่อนๆที่เรียน eBay กับผมผมอยากให้คุณ success มากขึ้นนะครับ อยากให้ขอเข้ากลุ่มนะเนี่ย eBay โอ๊ตออนไลน์นะครับเนี่ยมีเพื่อนบอกเลยว่าได้ความรู้อะไรดีๆจากกล้องนี้เยอะๆ present หลายทีแล้วนะเชิญเข้ากลุ่มหน่อยนะฮะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วด้วยนะเราอยากรู้ว่าเราทำคลิปดีไม่ดียังไงยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะครับใต้คลิปเนี่ยคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ให้หน่อยเป็นกำลังใจกับเรานะครับ สินค้าชิ้นต่อมานะครับขายบน eBay ได้20 ดอลลาร์นะครับเป็นอะไรครับ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายอะไรขายได้600นะฮะแล้วก็ขายมาแล้วถึงไอ้นี้ที่น่าสนใจนะครับก็คือ103โซเลยโอ้ คนนี้อยู่กรุงเทพขายเฟรนช์ฟราย นะครับก็หมด3ชิ้นก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะมีกำลังใจในการหาสินค้าขายกันต่อไปแล้วก็นี่ครับดูเป็นแรงบันดาลใจนะครับนี่ก็คนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ผมพูดเสมอในคลิปนะครับขยันหาสินค้าขยันลงนะฮะ แล้วก็เนี่ย นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดกับคุณเห็นไหม ยิ่งลงของเยอะเท่าไหร่นะครับลงไปขอขยาย limit แล้วก็ลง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 ไปแต่สิ่งที่ได้มาคือเราต้องรู้สินค้าชิ้นไหนความต้องการของตลาดมันมีสินค้าชิ้นนี้ขายด้วย keyword อะไรรับรองครับ ขายได้แน่นอน ขยันเถอะขยันลงนะฮะยุคนี้โควิด ทำอะไรยากผมบอกเลยทำ eBay ตอนนี้จับเสือมือเปล่าได้ไม่ต้องลงทุน เราตั้งไปเลยฮะหาสินค้าที่คุณต้องการดูราคาตลาดตั้งขายไปเลยให้มันบวกกำไรได้ชิ้นละ200 200ถึง500 บาทเลยขายได้ตังวันนี้ออกชิ้นหนึ่งคุณได้500 บาท แล้วผมอยากให้คุณออกวันละ2ชิ้นได้ตังค์วันละพันเดือนหนึ่งกำไร 30,000 ถ้าทำได้ตั้งใจทำอย่างนี้ภายใน 3-4 เดือนทำได้ครับ ลองทำดูครับ ท้ายคลิปนะฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากเรียนนะฮะ eBay Amazon กับโอ๊ตออนไลน์ก็ช่องทางการติดต่อนะฮะทั้งเบอร์โทรนะครับทั้ง LINE นะครับไปเพิ่มเพื่อนได้ที่ LINE แล้วก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ท้ายสุดนะฮะฝากช่องทางการติดตามของโอ๊ตออนไลน์นะครับในช่อง YouTube ที่เราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับแต่ทุกช่องทางอื่นถ้าเพื่อนๆเจอก็คอมเมนต์ได้แต่ YouTube เนี่ยนะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ